สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมตีบอส PVP ตัวที่1นะครับเรียกได้ว่าเป็นบอส PVP เคล็ดลับเทพถังซานอตุราชนี่ครับเพื่อนๆเป็นบอสตัวแรกนะครับ วันนี้เป็นการตีเต้าหลิวนะครับ ผมจะทำให้ได้ประมาณ 30 turn นี่เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ ผมที่1ครับชิวๆครับผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงผมก็ยังที่1ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบครับมาเดี๋ยววันนี้นะครับทีมที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นหลงหลงนะครับผมจะพูดแต่แหวน2แหวน3นะครับเป็น 11 นะครับแหวน2แหวน3 11 ส่วนหัวฟิลนะครับก็จะเป็น 6 ดาวนะครับใครจะใช้ 5 ดาวก็ได้แต่ว่ามัน combo ไม่ผ่านแหวนต้าหลิวนะครับก็จะใช้เป็น 11 ปกติเลยนะครับหลงหลงก็จะเป็น 11 นะครับผมใช้เป็น ATK ถังซาน crit dam นะครับก็จะใช้เป็น 11 นะครับแหวน2แหวน3 11 นะครับ crit dam เสี่ยวอูจะเป็น crit rate ครับเพื่อนๆแต่ว่า 22 เน้น crit dam ด้วยนะครับเพื่อให้เสี่ยวอูสับแรงๆส่วนปีปิตงนะครับจะเป็น 1 2 2 ปิด 8 นะครับนี่พลังจิตนะครับส่วนเซียวเซียวก็จะเป็นแหวนต้นไม้ 22 นะครับแหวนต้นไม้ครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ทีมนี้ก็คือตีได้ 30 turn นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีกันครับเพื่อนๆว่า 30 turn เป็นยังไงบอสตัวแรกไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่อง turn นะครับยังไงเอาคะแนนเต็มไว้ก่อนนะครับไปดูวิธีตีกัน เปิดเกมมานะครับเราก็ทำการปักหัวเต้าหลิวเลยนะครับเพื่อนๆ auto แล้วก็ปักหัวเต้าหลิวนะครับเพื่อให้เซียวเซียว mark แหวนต้นไม้ที่เต้าหลิวนั่นเองนะครับเปิดมาลงหลงก็จะตีธรรมดาเซียวเซียวก็จะ mark turn แหวนต้นไม้ turn ที่2นะครับ แล้วหลังจากนั้นเต้าหลิวก็จะใช้ skill ครับ แต่รู้สึกว่าเต้าหลิวไม่ใช้ skill turn มันก็จะลดน้อยกว่านะแบบเป็นเสี่ยวอู่กลางกายแท้เลยมั้งถ้าเกิดผมจะไม่ผิดเนี่ย เพราะว่าต้าหลิวใช้ skill เนี่ย turn มันจะเด้งไปเยอะมากนะครับมันมีวิธีลด turn แหละแต่ว่าเนี้ยผมไม่ได้จัด speed ผมแค่เอาแบบสูตรที่แบบทำให้ผ่านๆเฉยๆนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มาครับเพื่อนๆ turn นี้ก็จะอยู่ที่30 turn นะครับต้าหลิวก็จะ skill 8ไปนะครับ หลักๆนะครับเราจะใช้แหวน9ที่เหลือก็จะเป็นแหวน8ปกตินะครับแหวน9ตัวแรกนะครับก็จะอยู่ที่ถังซิลนะครับ เนี่ย เราก็ปล่อย auto ไปเลยครับใครจะใช้แมวจะใช้เจียงนานๆก็ได้นะครับมันสามารถใช้ได้หลายระบบ แต่นี่คือผมเอาแบบมา test แหวนคู่ให้ดูไงเพราะเราตามกระแสเฉยๆนะครับว่าการใช้ขาเสี่ยวอูคู่นะครับเป็นแบบไหนนะครับ มา เนี่ย พอถังซานใช้ skill นะครับเสี่ยวอูก็จะออกไปตีด้วยเห็นไหมชิลมาก แล้วเราก็ต่อครับเพื่อนๆปีปิตงก็คือปล่อยให้ไหลเลยครับหลักๆก็คือ auto ทุก skill เลยนะใช้แหวน8แหวน8ไปนะครับเดี๋ยวดูแหวน9วงแรกนะครับแหวน9วงแรกผมจะใช้ถังซิลนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเรียง speed เต้าหลิวให้อยู่ข้างหลังก็ดีนะเรียง speed เต้าหลิวให้อยู่หลังถังซิลหลังเซียวอูก็จะดีนี่ครับเพื่อนๆแหวน9ถังซิลใส่ไปแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ auto เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างก็จะสับปกติครับไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเซียวอูก็คือสับไปเลยครับเห็นไหมครับโจมตีวิญญาณจารย์นอก turn ครบ5ครั้งนะครับ1 buff นะครับ เราสามารถใช้เจียงหนาๆแล้วก็6ปีกเข้าไปสับเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะแต่ผมเอาแค่แบบชิวๆนะครับเนี่ย ที่เหลือก็ auto ไปครับ ทุกอย่างคือ auto หมดเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรนะครับ คือผมสอนแบบง่ายๆแล้วกันว่าทีม auto ครับ หลักๆก็คือถังซิลกลางกายแท้เอ้ยเปิดแหวน9ตัวแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับเสี่ยวอู่เราจะกลางกายแท้ต่อเอ้ยไม่ใช่กลางแหวน9ต่อนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถังซิลก็สับเลยครับแหวน8รัวๆครับเพื่อนๆเห็นไหม เสี่ยวอู่ก็สับครับเสี่ยวอู่มันจะสับเองนอก turn นะครับ มันดีมากนะครับ พอเรานั้นปุ๊บถังซิลก็ตีธรรมดาไปทีนึงเชื่อ เพราะว่ามันต้องทำ skill ตี15ครั้งอะครับ มันต้องทำโจมตีทั่วไป มันก็คือตีธรรมดาแหละมั้งก็คือครบ15ครั้งแล้วนะครับ ผมใช้ถังซิลตี2ครั้งนะครับ แล้วทีนี้เราก็ถังซิลก็แหวน8ไปปกติครับ อย่าลืมตีธรรมดาด้วยนะครับ ถังซิลต้องตีธรรมดาด้วย ไม่งั้นมันจะออกแต่ skill นะครับ ถ้าเกิดมันออกแต่ skill เนี่ยมันจะลำบากนะครับ เนี่ยผมก็ใช้แหวน9เสี่ยวอู่ไปแล้วนะครับ ปึ๊บ พอทีนี้นะครับ จุบสับครับ สับครับหลอดสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรถึกนะครับ ใครที่ว่า damage แรงไม่พอนะครับ ก็ควรใช้แหวนต้นไม้เอาแล้วกันนะครับ แหวนต้นไม้ระเบิด stack เหมือนกับผมเนี่ยแหวนต้นไม้ระเบิด stack ขั้นที่4ก็จบแต่เสี่ยวอูผมเปิดแหวน9แล้วนะครับ เมื่อวานทำกิจกรรมนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ30 turn นะครับ เรียกได้ว่าไม่ยากไม่ง่าย แต่แม่งโคตรยากเลยครับใครจะไปใช้6ปีกไกลก็ได้นะครับ เพื่อนๆหลักๆเนี่ยที่ผมใช้ทีมนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกระดูกชิ้นใหม่ของเสี่ยวอู่ครับนี่ครับ กระดูกคู่รัก อ๋อ กระดูกคู่รักชิ้นนี้นะครับ เป็นกระดูกขานะ มันจะช่วยสัมพันธ์กัน แล้วก็ผมขาดแขนขวาฟิวชั่นก็ไม่เป็นไรขาดแค่นี้นะครับเสี่ยวอู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยไฮไลท์ช่วงนี้เสี่ยวอู่กับถังซิลกำลังมาครับ มันก็เป็น patch beta ปัจจุบันตามนั้นนั่นเองนะครับ ใครที่ใช้ทิปคลิปไหนหรือว่าทีมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเอามาแจก30 turn แล้วกัน เรียกได้ว่าทำรถได้อีกครับ แต่ไม่ทำนะครับ ขอบคุณครับ